บิ๊กสระแก้วครับ ช่วงหนึ่งเห็นขับ Fortuner เห็นบ้า Fortuner พักหนึ่ง
เออ
อีกสักพักบ้าฟอร์ด
เออ
นะแล้วยังไงวันนี้มาบ้า MU-X กันเหรอ
คืออันนั้นมันหมดแล้วไงกูขายไปหมดแล้วไง
<laughs> อ๋อขายหมดแล้ว
อันนี้ได้มาใหม่
<laughs> ได้เอาใหม่ ได้ MU-X เอาใหม่อีกแล้ว
อันนี้เป็นเครื่อง 3,000 น่าจะปี 18 นะ
เอาไปแต่งชุงแต่งชกใส่ยุงใส่ยางมายัง
ไม่แต่งแล้วพอแล้วไอ้ขี้เกียจเดิมๆพอแล้ว
<laughs> ไม่ใส่ชุงใส่ชกเลยเหรอ
พอแล้วอันนี้ยางมิชลินด้วยปี 22 ยางสภาพดีอยู่เกือบ
อ๋อ
100% ไม่ค่อยได้วิ่ง
1,900หรือ 3,000 เครื่อง
3,000
3,000 ด้วยตัวท็อป
หายากด้วย
โอ้โห
รถใหม่ล้านเท่าไหร่จำไม่ได้ต้องมีล้าน 2 ล้าน 3มั้ง
อ่ะใครที่ถามหา MU-X กันนี้เข้ามาแล้วนะ
เห็นถามมันเยอะมาแล้วไม่ซื้อบอกเลยกูตามถึงบ้านนะ อ่ะ ทะเบียนสวยครับ
โอ้โห
2478
<laughs>
เอามาดูยังใช้อยู่เลยนะ
รถบิ๊กสระแก้วใช้ของเก่ง นะเบาะปรับไฟฟ้า นะ
มึงอย่าปรับเล่นเดี๋ยวโบกให้ฮะกูขับกูอยู่ดี
กูยิ่งปรับยากอยู่
มึงมันจะมาปรับเล่นกูอีก
เอ้ยดูว่ามันปรับได้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวดูเลขไมค์ก่อน เดี๋ยวมันต้องสตาร์ท
เอาใครจะมาขอซื้อแจ้งได้เลยนะครับ แจ้งได้เลยคันนี้
แจ้งกันเลย
รถบิ๊กสระแก้วเอง
นะ
ไม่เท่าไหร่
แป๊บนึงเดี๋ยวมันยังไม่ขึ้น เดี๋ยวกูโม้อย่างอื่นไปก่อนนะมีแอร์ดิจิตอลนะครับอันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วอันนี้ก็เป็นจอ touch screen นะครับ ไม่เดี๋ยวหามันจะปรับยังไงล่ะเนี่ยห่วย
ปิดประตูป่ะพี่
นี่129,000
อ่ะถือว่าปกติไม่เยอะไม่น้อยกำลังพอดี
ใช่ กำลังพอดีเอาไปโม้อย่างอื่นต่อเนี่ย
เปิดปุ๊บมีคนโทรหาปั๊บ
นั่นน่ะสิ
แนะนำหน่อยพี่ระหว่าง 1,900 กับ 3,000 ดี
เป็นเบาะหนังด้วย
ระหว่างเครื่อง 1,900 หรือเครื่อง 3,000 ดีพอพี่เอาเครื่อง 3,000 มาขายพี่ก็บอกว่าเครื่อง 3,000 ดีพอพี่เอาวันไหนพี่เอาเครื่อง 1,900 มาขายพี่ก็บอกว่าเครื่อง 1,900 ดี
จะพูดให้ฟังทั้งสองแบบ นะ
<laughs> พวกพ่อค้านี่มันเป็นเหมือนกันหมดเลยหรือยังไง
มันต้องอย่างนั้น
ล่ะ <laughs>
เราผลิตมาสองรุ่นมันก็ต้องดีคนละอย่าง
วันเอา 1,900 มาแบบว่าเฮ้ย 3,000 ไม่ดีนะกินน้ำมันพอบอลเอา 3,000 มาเฮ้ย 1.9 ไม่ดีนะวิ่งไม่ออก
เฮ้ยกูไม่เคยพูดนะ แต่กูจะพูดแต่ว่าข้อดีอันนี้คืออะไรข้อดีอันนี้คืออะไร
<laughs> โอเคโอเค
นะ 1.9 ข้อดีคือประหยัดแน่ๆ
อ่า
นะแล้วก็ขับในเมืองผมว่าโอเค
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดพอขับไกลๆยาวๆประหยัดไหมก็ประหยัดเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเรี่ยวแรงอาจจะสู้ 3,000 ไม่ได้
อ่า
แล้วก็ในเวลาวิ่งรอบปลายเนี่ยมันจะแบกรอบ สมมุติวิ่ง150มันอยู่ที่ 3,000 รอบเครื่อง 1.9 แต่ถ้าเกิดเครื่อง 3,000 อยู่ที่ 2,500 วิ่งไกลๆประหยัดกว่า อยู่ที่การใช้งาน แต่ถ้าเกิดเครื่อง 3,000 ถ้าเกิดคุณวิ่งต่างจังหวัดเยอะๆผมว่าคุ้มกว่า เพราะว่ารอบมันต่ำการบริโภคน้ำมันก็น้อยลง
เราไม่ต้องบอกว่า 1,900 ไม่ดีหรือว่า 3,000 ไม่ดี
ใช่
เราแนะนำว่า
แนะนำให้
อันไหนดีดีอันไหนดีอันนี้ดีทางนี้อันนี้ดีทางนี้
ถ้าเกิด 1.9 อย่างที่ผมบอกว่าวิ่งระยะใกล้หรือวิ่งแบบไม่ไกล นะ ผมว่าโอเคประหยัดน้ำมันแต่ถ้าเกิดวิ่งไกลๆผมว่า 3,000 ดีกว่า นะอยู่ที่พิจารณาเลยไม่มีปัญหาคันนี้ก็เดิมๆทั้งคัน
เลือกเอา คันนี้เป็น
เปิดท้ายอ่ะ แต่ก็จะเป็น feel เหมือนรถกระบะนะเพราะว่า อีซูซุก็จะคล้ายๆกันใช้พื้นฐานคล้ายๆกันทั้งหมดนะทุกอย่างเดิมหมดนะครับ แต่ผมว่าเอาจริงขับก็กำลังดีนะใช้ได้เครื่อง 3,000 กำลังดี
3,000กำลังดี
ก็หมายถึงว่าพละกำลังในการขับขี่อ่ะมันดีเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามา
ใช่ผมว่าพี่ครับเครื่องเล็กไม่ได้หรอกเพราะว่าตีนพี่มัน <laughs>
ไม่ไหว มันอืด
คนอื่นเขาอาจจะขับได้อยู่แล้ว
นะ
อย่าพูดออกสื่อแม่
ตัวนี้เบาะหนัง
คนอื่นเขาจะขับได้อยู่แล้วปกติ
อันนี้มีกล่องให้ใบหนึ่ง
โอ้โหมีกล่องซะ
นะ
ยัง
ด้วย
กล่องเสริม
มีเติมอีกเหรอ
มีเติมมาหน่อยนึง้
โอ
เดี๋ยวมันไม่จืด เติมนิดเดียวไม่เยอะ เปิดห้องเครื่องเดิม
อันนี้เพิ่งเติมหรือว่ายังไง
เติมมาอยู่แล้ว
อ๋อ นึกว่าไปเติมมาเองอีก
เอารถมาแล้วไปเติมเองอีก
เพิ่งเติมมาแล้วเติมมาอยู่แล้ว เปิดหน่อย นะแล้วก็มีท่ออินเตอร์หน่อยนึง
อ๋อ
แค่นี้เอง
อันนี้แนะนำหน่อยมันดีกว่าท่อเก่ายังไง
มันดีกว่าท่อเก่ายังไงคือแน่ๆไม่แตก
อ๋อไม่แตก
ท่อเก่ามีโอกาสแตกได้มีโอกาสรั่วได้อันนี้มันเป็นมันมาอย่างนี้ไม่รั่วแน่นอนนะ หรือใครไม่ชอบก็บอกก็เดี๋ยวเปลี่ยนเอาอย่างเดิมใส่ให้ได้
ท่อเดิมให้ได้
ใช่
คันหน้าเดิมร่องแก้มเดิม
เดิมหมด
ฝาโปร่งเดิม
คืออันนี้ไม่ได้มีแต่งหรอกมีแค่ทำนิดๆหน่อยๆนะ เพื่อให้มันพละกำลังมันดีขึ้นตอบสนองดีขึ้นผมว่า
ใช้งานปกติ ใครที่หารถ7ที่นั่งนะครับ MU-X เข้ามาแล้วนะเครื่อง 3,000
เครื่อง 3,000 ขับ 2 ปี 2018 ไมล์แค่ 120,000 รถมือเดียวป้ายแดงเพราะว่าคันนี้ได้มาจากเพื่อนๆผมที่สนิทกัน นะ
ป้ายแดงมือเดียวจากศูนย์เลย
759
ราคาขาย 759,000 มีลดอีกไหม
20,000
ลดอีก 20,000
ใครไม่อยากได้รถอยากจะใส่ล้อแม็กก็เอางบนี้ไปใส่เลย
เอาเปลี่ยนของแต่งได้นะ
นะ แบ่งของแต่งได้เลย 20,000 เลือกลายได้เลย
จัดได้เต็มเหมือนเดิมฟรีดาวผ่อนหมื่นกว่าหมื่นนิด
ใช่ นะ อ่ะใครสนใจทักเข้ามาครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ